ข้อสอบแบบออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยนางสาว Panita Seeyo สวัสดีค่ะ สวัสดีในคลิปข้อสอบออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์นะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูคำชี้แจง เขาบอก ข้อสอบประวัติศาสตร์มีจำนวนทั้งหมด สิบห้า ข้อ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด แล้วเขียนลงบนกระดาษคำตอบที่ครูแจกให้ ก็จะเป็นกระดาษคำตอบตัวนี้นะคะ อ่ะ เมื่อนักเรียนดูแล้ว อ่ะ ให้หัวข้อวิชาตรงกันนะคะ จากนั้นเขียนชื่อ อ่ะ นามสกุล ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อย เมื่อเสร็จแล้วเราเข้าไปทำข้อสอบกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ภาพปฏิทินนี้ตรงกับเดือนใด ภาพปฏิทินนี้ตรงกับเดือนใด กอไก่ มกราคม ขอไข่ มีนาคม คอควาย ธันวาคม ข้อสอง ภาพปฏิทินนี้มีทั้งหมดกี่วัน ภาพปฏิทินนี้มีทั้งหมดกี่วัน กอไก่ หนึ่งวัน ขอไข่ เจ็ดวัน คอควาย สามสิบเอ็ดวัน ข้อสาม เดือนในข้อใดมีจำนวนวันต่างจากข้ออื่น เดือนในข้อใดมีจำนวนวันต่างจากข้ออื่น กอไก่ พฤศจิกายน ขอไข่ มีนาคม คอควาย กันยายน ข้อสี่ การปฏิบัติตัวในช่วงเวลาใดไม่เหมาะสม การปฏิบัติตัวในช่วงเวลาใดไม่เหมาะสม กอไก่ เข้านอนตอนหัวค่ำ ขอไข่ เล่นกับเพื่อนตอนดึก คอควาย เรียนหนังสือตอนสาย ข้อห้า เราควรตื่นนอนในช่วงเวลาใด เราควรตื่นนอนในช่วงเวลาใด กอไก่ตอนเช้า ขอไข่ตอนสาย คอควายตอนเที่ยง ข้อหก การแบ่งช่วงเวลาในหนึ่งวันมีประโยชน์อย่างไร การแบ่งช่วงเวลาในหนึ่งวันมีประโยชน์อย่างไร กอไก่ รู้จำนวนชั่วโมงในหนึ่งวันว่ามีค่าเท่าไร ขอไข่ กำหนดได้ว่าในวันนี้จะทำอะไรบ้าง คอควาย มีเวลาในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้น ข้อเจ็ด เราควรสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการเกิดของตนเองจากใคร เราควรสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการเกิดของตนเองจากใคร กอไก่ พ่อแม่ ขอไข่ คุณครู คอควาย เพื่อนของพ่อ ข้อแปด เวลาเคารพธงชาติควรปฏิบัติตนอย่างไร เวลาเคารพธงชาติควรปฏิบัติตนอย่างไร กอไก่ คุยเล่นกับเพื่อน ขอไข่ เอามือไขว้หลัง คอควาย ยืนตรงและนิ่ง ข้อเก้า ข้อใดแสดงถึงสัญลักษณ์ของชาติไทย ข้อใดแสดงถึงสัญลักษณ์ของชาติไทย กอไก่ เพลงชาติไทย ขอไข่ ธงชาติไทย คอควาย ถูกทุกข้อ ข้อสิบ ธงชาติไทยมีทั้งหมดกี่สี ธงชาติไทยมีทั้งหมดกี่สี กอไก่สองสี ขอไข่สามสี คอควายสี่สี ข้อสิบเอ็ด สีแดงที่ปรากฏในธงชาติไทยหมายถึงสิ่งใด สีแดงที่ปรากฏในธงชาติไทยหมายถึงสิ่งใด กอไก่ศาสนา ขอไข่ชาติ คอควายพระมหากษัตริย์ ข้อสิบสอง สีขาวที่ปรากฏในธงชาติไทยหมายถึงสิ่งใด สีขาวที่ปรากฏในธงชาติไทยหมายถึงสิ่งใด กอไก่ศาสนา ขอไข่ชาติ คอควายพระมหากษัตริย์ ข้อสิบสาม สีน้ำเงินที่ปรากฏในธงชาติไทยหมายถึงสิ่งใด สีน้ำเงินที่ปรากฏในธงชาติไทยหมายถึงสิ่งใด กอไก่ศาสนา ขอไข่ชาติ คอควายพระมหากษัตริย์ ข้อสิบสี่ จากภาพ อ่ะ เป็นภาพเด็กๆกำลังเข้าแถวหน้าเสาธงใช่ไหมคะ คำถามถามว่า เพราะเหตุใดเราจึงต้องทำตามภาพนี้ เพราะเหตุใดเราจึงต้องทำตามภาพนี้ กอไก่เป็นหน้าที่ของนักเรียน ขอไข่เป็นกฎระเบียบของโรงเรียน คอควายเป็นการแสดงความเคารพต่อชาติ ข้อสิบห้า จากภาพควรใช้คำทักทายอย่างไร ให้สุภาพและถูกต้องตามหลักภาษาไทย เป็นภาพที่เด็กๆมาเจอกันแล้วยกมือไหว้กันใช่ไหมคะ คำถามถามว่า จากภาพควรใช้คำทักทายอย่างไร ให้สุภาพและถูกต้องตามหลักภาษาไทย กอไก่ สวัสดีค่ะ ขอไข่ หวัดดีค่ะ คอควาย ดีค่ะ อ่า ข้อสอบก็จบลงแล้วนะคะ ครบทั้ง สิบห้า ข้อเนาะ คุณครูก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทำคะแนนสอบได้เยอะๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย